เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมหน้าฝนเราต้องเดินทางออกไปเที่ยว ทั้งฝนตก ทั้งเปียกปอน การเดินทางก็ไม่สะดวก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับใฝ่ฝันและรอคอยการเดินทางในหน้าฝน เหมือนกับว่าเวลาเปลี่ยนความคิดเราก็เปลี่ยน ทำให้เกิดทริปนี้ขึ้นมา
ข้างหลังสวยเวอร์อะ
ตลอดเส้นทางของเราเจอกับบรรยากาศฝนตก ชุ่มฉ่ำ มีเมฆหมอกร่องลอยตลอดสองข้างทาง เรานั่งยิ้มแล้วก็รู้สึกอิ่มใจ เป็นความใจฟูอย่างบอกไม่ถูก นี่สินะเสน่ห์ของหน้าฝน และจะพาทุกคนมาเที่ยวน่านเป็นวงกลม เริ่มจากในเมือง พาไปไหว้พระ กินของอร่อย เป็นร้านขนมที่ยอมค่ะ ต่อให้รอนานก็จะนั่งรอ เพราะว่ามันอร่อยมาก และไปนอนบนอุทยานที่วิวโคตรสวย ตัดสินใจไม่ผิดเลย ที่มาเที่ยวน่านหน้าฝน เที่ยวน่านเป็นวงกลม เสน่ห์ของหน้าฝนมันเป็นแบบนี้สินะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไปเป็นคู่ Together ด้วยนะคะ กดให้หน่อยนะ คลิปนี้เราก็ต่อมาจากคลิปที่แล้วที่ดอยเสมอดาวค่ะ และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวในเมืองน่านค่ะ จะพาไปไหว้พระแล้วก็กินของอร่อยนะ และที่พักในค่ำคืนนี้ของเราก็คืออุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะ คือเราจองเป็นบ้านพักไว้นะคะ เริ่มต้นการเดินทางก็คือสายฝนชุ่มฉ่ำมาแต่เช้าเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดภูมินทร์แล้ว ฝนตกกระปิดกระปอยกำลังจะเข้าไปที่วัดแล้วนะจ๊ะ คือเรามาถึงน่านแล้วเนาะสิ่งที่ทุกคนจะต้องมาก็คือวัดนี่แหละ ไม่งั้นเราจะมาไม่ถึงนะ ถ้าเราไม่แวะวัดภูมินทร์ <laughs> ถ้าเราไม่แวะเที่ยวเราก็เท่ากับว่าเรามาไม่ถึงนะจ๊ะ อ่ะ นี่ถึงแล้ว เย้เย้เย้นี่นะจ๊ะ กับฝนที่ตกกระปิบกระปอย แต่ว่า ดีนะ หยุดละ ตอนนี้เริ่มหยุดละ นี่คือถึงวัดแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไปไหว้ข้างในกันเถอะ ซื้อเลย
หยอดไปเลยใช่ไหม
หยอดเลย
ร้อยหนึ่งอ่ะสี่คน
เออ ได้ เลือกมาเลยมาพี่กิ๊กมาเร็วไป
เขามาทางไหนนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย แบบนี้พอได้อยู่ แต่ถ้าแบบ โอ้โห จะเปาะแปะนี่คือแบบ
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมประเวศ ซึ่งขจัดภัยให้พ้นปัญหาที่ตนจะจงรักในรักกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรง
มองปังนะ ขอตังค์ไปกินข้าว ขอตังค์ไปกินข้าวหน่อยครับ มันเลยไปเยอะไหม พร้อม แกแว
เอ๊ะ
แกแว
เอ๊ะ
จับไหม
เออ
อย่าไปสิ อย่าไปสิ
อะไร
อย่าไปสิ
เอาแล้วก็ไม่บอก
เนี่ยเหรอวัดช้างล้อมใช่ไหม ใช่ช้างล้อมไหม ไม่ใช่ช้างล้อมช้างค้ำ เอาแล้วทำไมของเราไม่เห็นมีบอกว่าจังหวัดอะไรเลยพี่กิ๊กรู้แค่ว่าวัดพระสิงห์วรวิหาร
อาจจะยาวไป
ไม่ยอมบอกว่าอยู่จังหวัดอะไร
เออ
เดี๋ยวข้า search แป๊บ
ของข้ามันอยู่น่านอยู่แล้วนี่ของเขาต้องไปดอยสุเทพเขาเกิดปีมะแม่
ว้า
ตอนนี้เหลือถั่วงาเผือกงาแล้วก็ไส้รวมเจ้าอันละสี่สิบบาทเจ้า
ไส้รวมคืออะไรอะคะ
ไส้รวมไส้รวมจะเป็นถั่วเผือกมันงาสี่อย่าง
อ๋
อ๋อเอารวมนะ
เจ้า
อเอารวมด้วยไหม
เอารวม
แล้วก็เอากี่อัน
อ่ะรวมตอนนี้เหลืออยู่อันเดียว
อันนึงไม่น่าพอหรอกมั้งนี่
เอาไปสองเนาะ
เอาเอารวมหนึ่งแล้วก็เหลืออะไรนะคะ
ถั่วกับเผือกจ้ะถั่วงาเผือกงา
ถั่วงาเผือกงา เอาอะไรจ๊ะ ถั่วงาหรือเผือกงา
เชื่อเชื่อ
เผือกงาค่ะ
เราเราซื้ออะไรกันเนี่ย
นี่ไงเราซื้อข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
เวลาแกะคือครึ่งปากกระบอกแล้วก็ฉีกทีละนิดรอบกระบอกเลยนะเจ้า
ข้าวหลามป้าสาย
ถ้าแกะอันใหญ่ข้าวหลามมันจะบ่มีเยื่อนะคะ
อ๋อ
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 ต้องต้องอย่าง
ต้องคลึงก่อน
ครึ่งก่อน
นี้เหรอคะ อ่า
ค่ะ
ไม่งั้นจะไม่ติดเยื่อ
แล้วกินเย็นได้เนาะ
ถ้านอกตู้เย็นอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
แต่แต่กิน
ครับเย็นนี้ก็หมดแล้วครับ
อ่าจะได้มีเยื่อใยต่อกัน ไปจ้า กาแฟโบราณโบราณไว้ก่อน โบราณไว้ก่อนใช่ป่ะพี่กิ๊ก โบราณไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็โบราณ เอาแก้วเดียวใช่ไหม ชอบกินไหมจ๊ะ
ไม่มีถนนคนเดินเถอะวันนี้
มันมีวันอะไรอะคะถนน
วันนี้แหละครับ
อ๋อวันนี้
ถ้าฝนไม่ตก
อ๋อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็ฝนจะตก
ตกทุกวันไหมคะตอนนี้
มันจะตกเมื่อวาน
มาแห่เราออกจากมาวัดเสร็จแล้วเราก็มาที่ร้านขนมบ้านเยพรจ้า อยู่ในละแวกแถวๆนี้แหละ แถววัดนั่นแหละไม่ไกลหรอก
ไม่อ่ะป้ายเขาเขียนว่าปิดสามทุ่มื
ปิดสามทุ่ม อ มแต่ถ้าของหมดก็อดนะจ๊ะ โอ้นี่ไงเขามีขึ้นป้ายบะ เยพรด้วยเห็นไหม
มีรถด้วยอ่ะเสิร์ฟน่ารักดีว่ะ
ไปเข้าไปข้างในเลยเอ้ยมีรถเสิร์ฟด้วยตาละ
เออ รถเสิร์ฟน่ารัก
ลาหรูหราไฮโซ
มันไปรับคิว
ข้าวเหนียวทุเรียนมีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าหาที่นั่งก่อนนะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วค่อยสั่งแล้วก็
ค่ะ สั่งแล้วมาส่งที่เคาน์เตอร์
อ่ะได้ค่ะ ข้างล่างไม่มีจ้า
ต้น
นะ
ที่เขานั่งอยู่คนเดียว อืม
ตรงนี้ว่างไหมคะ ขอนั่งนั่งด้วยนะคะ
กี่คนเลยกี่ท่านเลย สี่
สี่ค่ะ เนี่ยพอดีอันอันนี้ขึ้นมากี่คนคะสองแล้วคะ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูใช้โต๊ะเดียวก็พอ
ไม่ไม่เป็นไร อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนย่ากินบัวลอยไอติมไข่ไม่มีบัวลอยไอติม
นี่นะมันมีอันนี้ขนม
โคมะพร้าวโคมะพร้าวไอติม
อันนี้มะพร้าวไอติม
โคไข่เค็ม ข้าวเหนียวดำ
โคคืออะไรอ่ะ
โอ้คือคล้ายๆหนมตาควายอ่ะ
เหมือนหนมโคเออ
อ๋อ
นุ่มๆ
เข้าใจเข้าใจได้
ทับทิมกรอบซาลิม ข้าวฟ่าง
พอมาอยู่ในกล้องยิ้มหน่อยมันทำหน้าตึงอะไรวะ
ทำบริการ
<laughs> ครองมีครองแครง
เอาอันนี้ดีฝ่า เอาดีฝ่า
บัวลอยไข่ไอติมอืมบัวลอยไข่ไอติมอืมบัวลอยไข่ไอติมอยู่ไหนวะบัวลอยไข่ไอติม
นี่กูเอาโคมะพร้าวไอติม
โอ้มะพร้าวไอติมพี่กิ๊กอะ เดี๋ยวค่อยดูอาทอมอะไร
กิ๊กกิ๊ก เออ
มีน้ำกะทิทุเรียนเปล่า
ขออัญชันมะนาวแก้วนึง
มีข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียว
ด้วยด้วย
เออ
มะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ
อันเนี้ยอันเนี้ยทุเรียน
เดินตามน้อง อ๋อน้องหยุดอ่ะ น้องหยุด เดินตามน้อง อ๋อต่อคิวแล้วก็ จ่ายตังค์ปะ
เราก็จดเมนูรายการขนมแล้วเดินมาที่จุดสั่งขนมนะคะเพื่อจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ตัวติ๊ดๆเราค่ะเพื่อที่จะมารับขนมนะคะบอกเลยว่าคนเยอะมากๆค่ะแล้วก็คิวยาวด้วยแต่ไม่เป็นไรค่ะเรารอได้แน่นอนเพราะว่าเพื่อความอร่อยแล้วก็ร้านนี้คือทุกคนก็ต้องมากินน่ะในวันหยุดที่เรามานะจะบอกเลยว่าของหมดไวมากๆเลยนะ
ต่อจ้ะเย้ น่ากินมากโคตรเยอะเลย มาค่อยๆทยอยชิมกันดีกว่า
เออทยอยชิม
ไป หอมอ่ะ
ลุย
หอมอะไรวะ
เอาละ
อืมหอมทุเรียนไงก็หอมทุเรียน่ไง
หอมอ่ะ ไม่ใช น้ำทิน้ำกะทิหอมอ่ะลองชิมดิ
ไม่ได้อ่ะชิมอันนี้ไม่ได้จบแล้ว
อ้าว มันมีความหอม
เออ
<laughs> ว่าชิมอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
ตำแหน่งอะไร
หืม
ทุกคนลองรีวิวซิเป็นยังไงบ้าง
หืม
น้องโบเป็นไง
อร่อย
อร่อย
เต็มก็อร่อย
เออ
อืมเอาละครับหนุกหนัก
เอออร่อยอันนี้อันนี้ก็หอม
อร่อยอร่อยอร่อย อืม
ของคุณ
ของคุณกินเงียบเลยนะ
ของคุณรับประทานอะไรครับเนี่ย
ชิมไม่รู้เรื่องแล้วบอก <laughs> อ่าน้ำกะทิทุเรียนครับ
เหรอ
นี
แปลว่าของทอมมันหวานจัด
่
ทีเด็ดนะครับอันนี้
กลิ่นนี่ใหญ่ใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยโอ้โหดูมีการตักกินน้อยๆแล้วก็แบ่งกินด้วยนะ
ใช่ ก็หวานละมุนนุ่มลิ้น
อืม อืม
อันอันนี้ไม่เฉยๆแล้วนะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
เหมือนละมุนนุ่มลิ้นซะด้วยนี่ครองแครงจะครองแครง
อะไรวะ ไอ้นี่ว่าเวลาขึ้นเรือแล้วแบบเรือมันขยับใช่ไหม
อันนั้นโครงเคลง
น้ำโครงเพลง
อ๋อ
มุกห้าบาทสิบบาทเหรอ
มันมีกลิ่นหอมอ่ะไม่รู้หอมอะไร
ของกะทิว่ะ
น้ำกะทิอ่ะมันมีความหอมครองแครงก็หนึบหนึบแต่น้ำกะทิอันนี้ไม่หวานมากอร่อยมันมาก
มีกะทิให้ใส่นะ
เราต้องราดกะทิก่อนเนาะ
เออเอาช้อนมันเองก็ได้
นี่จ้าหนึ่งสองสามเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกราดหมดเลยไหม
เออ
ไม่หมดหรอก
กะทิอร่อย
เฮ้ยแต่ว่าออร่อยว่ะกะทิอ่ะกะทิมันมีความหอมอ่ะหอมอะไรสักอย่างไม่รู้อืมอร่อยทุกอย่างจ้า
ลองอันนี้ดิ
อันนี้สามผ่านแล้วนะ
ลองดูข้าวฟ่าง
ต้องบอกว่าสามอร่อยอันนี้ก็ต้องราดกะทิเหมือนกันใช่ปะ
หน้ากะทิ
อันเนี้ยไม่เคยกินเลยใช่มันหนุบเนาะไม่หวานนะ
ไม่หวาน
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ข้าวฟ่าง
ข้าวเด็ก
ข้าวฟ่างเหมือนโจ๊กเลยอืมมันไม่หวานไม่ใช่ว่าไม่อร่อยอร่อยแต่มันมันมีความมันมันกินง่ายด้วยนุ่มๆไม่ฉันไม่รู้จักอะว่าข้าวฟ่างมันคืออะไร
ข้าวเด็ก
เออ
มันเนี่ยสีลองชิมมันจะไม่หวานมันนุ่มบอกไม่ถูกแต่อร่อยดี
เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือน
ใช่อร่อย
พอดีเห็นที่นี่แบบมีขายก็เลยอยาก
อร่อยดีนะมันมันมันมีความแบบมันกับมะพร้าวนุ่ม
โบว่าไง
แต่
เหมือนเขาเหมือนไอเนี่ยโจ๊กอะอาหารเช้าอะ
แต่มันไม่ใช่ไงแต่มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะมันอร่อยนะ
ทอมลองชิมไหม
อันนี้ขอชิมอันนี้นะชิมน้ำไม่เฉย
แล้วฮะแล้วฮะ
น้ำอร่อย หวานหน่อยๆ อร่อยทุกอย่างคนเยอะรอคิวนานหน่อย เพราะว่าคนเยอะมาก
อันนี้อร่อยอ่ะชอบอันนี้ว่ะแต่อันนี้ไม่ชอบ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เด็กเลย
โจ๊กเหรอ
เหมือนโจ๊กเลยอะ
เหมือนโจ๊กเลยนะ
ซีเรียล
เดี๋ยวมาลองกินดีกว่า
ไปกินเถอะแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ วันนี้ยังอีกยาวไกลมากเลย
โอเค
ตามกระบะไปเหรอเออ
สวัสดีเจ้า เรามากับสายฝน <laughs> เราอยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะทุกคน เอ่อไปที่ไหนก็มีแต่ฝนโปรยปลายชุ่มฉ่ำมากเลยจ้ะ เรากินขนมอิ่มแล้วเรามาวัดจ่อแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกนะ วันนี้ยังไม่จบนะทุกคน นะ
ใช่ แล้วก็เที่ยวให้เต็มอิ่มไปเลยจ้ะ
วันนี้ก็จะพาพาทุกคนมาเที่ยววัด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 ให้เต็มนะ แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ได้แวะวัดละวันนี้ในเมืองเนาะมันก็วนๆไปวนมา มันก็อยู่ในละแวกเมืองนี่แหละเนาะ
เออ
เออมาถึงแล้วก็ไหว้ซะหน่อย วัดพระธาตุแช่แห้งอ่ะเป็นวัดประจำวันวันเกิดของคนเกิดเกิดปีเถาะ เออใครเกิดปีเถาะนะมาไหว้นะจ๊ะแต่เราไม่เกิดเราก็มาไหว้ได้นะแต่เดี๋ยวเข้าไปทำบุญข้างในกัน
อ่ะหนูเข้าไปก่อน
นี่ทำบุญ ทำบุญทำบุญ ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้
โอเคมองไม่เห็นติดเสาร์ติดอาทิตย์
ติดเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ ติดเสาร์อาทิตย์อาทิตย์หย่อนเผื่อด้วยนะจ๊ะ เลือกเลยจ้ะ จะเอาแบบใด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกัน ไหว้พระธาตุข้างใน <laughs> ก็จะแบบว่านี่แหละ ชุ่มฉ่ำจ้า ชุ่มฉ่ำจ้า
ทิศประจิม
อุ้ยเมื่อกี้
ฮะ
ผึ้ง อยู่บนยอดเจดีย์เห็นไหม
อ๋อ
นู่นน่ะดำๆอ่ะแล้วแกจะไม่เปียกฝน <laughs> สวมรองเท้าอ๋ออนุญาตให้สวม
อนุญาตให้สวมรองเท้าจ้า
เพราะว่า เพราะว่าฝนตกอะ เปียกอะสิ
ไปจ้ะ
โอ้ นี่นี่นี่ นี่ด้านหลังของเราจ้าองค์พระธาตุถ้าอย่างนี้เราก็เปียกไง ไม่ได้ไง เออ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันไปเร็วมากับฝนจริงๆเลย นี่ไงพี่กิ๊กอันนี้พระธาตุแช่แห้งองค์เดิมมาดูไปดูดูนี่นี่นี่มามาตามมาตามมาทุกคนอันนี้คือพระธาตุแช่แห้งองค์เดิมนะ แล้วก็ข้างหลังน่าจะบูรณะอันนี้เป็น ข้างหลังเป็นพระธาตุใหญ่เนาะ
อืมใช่
นี่สร้างใหญ่นี่แต่ตรงนี้เป็น องค์เดิมยิ่งใหญ่นี่ว้าว โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไหว้พระแล้วก็จะไปกันต่อเนาะ
เนาะ
เราก็เที่ยวกันในเมืองจนเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็สถานีถัดไปเนี่ยของเราจะไปจบกันที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะ เพราะว่าคืนนี้เราจะนอนกันที่อุทยานนะคะ แล้วก็เส้นทางระหว่างที่เราไปนะทุกคนจะบอกว่าโหยหมอกมันแบบมันสวยมากอ่ะ นี่คือแบบภาพที่แบบเราใฝ่ฝันมากเลยนะทุกคน คือแบบเราไม่คิดเลยนะว่าในการเดินทางครั้งนี้เราจะเจอวิวสองข้างทางที่มีแต่เมฆหมอกลอยอยู่บนภูเขาแบบมันเป็นบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็สดชื่นชุ่มฉ่ำแบบสุดๆเลยอ่ะ เพราะว่าระหว่างทางนะฝนก็จะตก ตลอดตกตกหยุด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 ตกตกอยู่อย่างเงี้ยสองข้างทางเราก็จะเห็นแต่ความสวยงามของเมฆหมอกลอย โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบนี่คือเสน่ห์ของหน้าฝนที่เราใฝ่ฝันไว้เลยว่าในการเที่ยวน่านครั้งนี้นะทำไมเราถึงตัดสินใจมาเพราะว่าความคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เลยอ่ะเราไม่คิดเลยนะว่าในการมาทริปครั้งนี้เราจะเจอบรรยากาศที่มันโคตรใจฟูแบบนี้แล้วก็เป็นอะไรที่โคตรประทับใจเลย เราวิ่งมาจากทางหลวงหนึ่งศูนย์หนึ่งและไปกลับรถเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าถนนหมายเลขหนึ่งสองห้าหกค่ะเป็นทางผ่านเข้าหมู่บ้านไปเลยเพื่อที่จะไปยังถนนลอยฟ้าภูคาค่ะหรือว่าเราจะปักหมุดไปที่ดอยภูคาก็ได้นะคะ และนี่คือถนนลอยฟ้าเส้นภูคาค่ะนี่สองข้างทางก็คือจะเป็นวิวแบบนี้เลยคือแบบเราช่วงที่เรามาเนี่ยคือฝนตกค่ะเมฆหมอกก็จะฟูๆลอยแบบธรรมชาติสุดๆเลยอ่ะนี่แหละมันคือสวยงามมากๆเลยที่เราอยากมาเส้นนี้ก็เพราะวิวธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนชมวิวบรรยากาศแบบนี้ไปพร้อมกับเรานะคะ อาจจะยาวหน่อยนะ แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือบรรยากาศและวิวที่สวยงามมากๆเลย เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเก็บเกี่ยวภาพความสวยงามแบบนี้ไว้แบบอย่างน้อยมันก็เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยได้มาที่นี่นะในถนนเส้นทางที่มันสวยงามแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้ ในการเดินทางแต่ละครั้งแน่นอนว่าสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้เลยคือสภาพอากาศ บางวันเราก็จะเจอกับพายุฝนตกตลอดทั้งทางจนคิดว่านี่แหละคืออุปสรรคอย่างหนึ่งในการเดินทาง แต่สุดท้ายระหว่างทางมันก็ไม่ได้โหดร้ายกับเราเสมอไป และนี่คือเรื่องราวดีๆในวันนี้ในฤดูฝนค่ะ
ถึงละฮะ ถึงละห้าหมู ขาวแบบไม่มีอะไรเลย เป็นไงฮะ อากาศดีมากชุ่มฉ่ำแล้วก็ขาวแบบไม่เห็นวิวอะไรเลย เพราะว่าระหว่างทางฝนตกลงทั้งทางเลย เออ นี่มีคนเซนเซนฟี่ละเซนฟี่ละมีคนถ่ายถ่ายรูปละหนึ่ง ก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะที่แบบว่าเราขึ้นมาจากทางปัวเนาะก็ผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคามาแล้วเราก็เลยมาอีกประมาณ เกือบสิบโลแหละเออเกือบสิบโลขึ้นมาตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนลงไปที่อุทยานต่อ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้แล้วก็ไปเจอกันที่อุทยานจ้ะ
แข่งเหลือแค่นี้
นี่จ้าถึงแล้วจ้าที่พักของเราสองห้องนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า หุยกว้างมากอะ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เข้ามาข้างใน พามาข้างในก่อนทุกคน โอ้โหอย่างกว้างเลย แล้วมันเข้าทางไหนล่ะเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจอะว่าห้องไหน เฮ้ยมันมันเปิดยังไงอะ แปะละแปะ ชึบอันนี้ อ๋อนี่หน้าห้อง หน้าห้องฟืบ โอ้โห ทุกคนกว้างมาก สุดๆโอ้โห ห้องน้ำมีสองห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้องแล้วก็ตรงนี้จะเป็นซิงค์แล้วก็ จะมีแก้วกาแฟแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้
แล้วเขามี
ซีเปิดไฟดิ
เขามีไอ้นี่เครื่องต้มน้ำอุ่น
อันนี้ปะ อันนี้เปิดตรงไหนอะ
นี่ กูไม่ได้หรอก
แต่ว่าไฟตรงอ๋อไฟตรงนี้ไม่มีนี่ตรงนี้เป็นห้องนอน นี่อันนี้ห้องห้องนอนหนึ่งห้อง นะจ๊ะแล้วก็ห้องนี้อ่ะเปิดไปดิ
คือเราได้ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ฝั่งนี้แหละ
โอเค
นี่แล้วก็เป็นฝั่งนี้
อันนั้น
สองห้องนอน
โอเค
เออประมาณนี้แหละ เพราะที่นี่เขาจะเป็นแบบว่าเป็นห้องพัดลม ของอุทยานที่เนี่ย
อืม
แต่ว่าอากาศเย็นมากเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวปิดปิดไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวปิดห้องก่อนอ๋อนี่แล้วเขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะ มีอุปกรณ์อาบน้ำให้ด้วย มีสบู่แล้วก็มียาสระผมแล้วก็มีผ้าให้ อุ๊ ไปไปดูที่ที่อื่นต่อ ไหนกาน้ำอ่ะ
นี่อยู่นี่
มองไม่เห็นแล้วก็มี เครื่องทำน้ำร้อนจ้ะโอเคพร้อม
นี่ปักตรงนี้ก็ได้นะ
มาม่าก็มีแล้วพร้อมแล้ว <laughs> หลังนี้ของเราตู้เย็นมีหนึ่งใหญ่ โอ้มีน้ำมีน้ำให้ด้วยสี่ขวด โอเคอากาศโคตรเย็นเลยเนี่ย เย็นแบบหนาวเลยอะโอ้ย นี่แหละทับสอง อันนี้คือของเฮา
ข้างในสองห้องฝั่งนี้ของเรา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ของเรา
ร้องดี
ห้องสะอาดสะอ้านมีทุกอย่างมีผ้าให้มีสระผมมี
ล็อกล็อกบ้านยัง
ยังไม่ได้ล็อกไปไหนอะ
เดี๋ยวพาไปดูสวนสิ่งสวยๆไปล็อกบ้านก่อนแล้วไป
อ๋อโอเค
ล็อกบ้านก่อนเนาะ
ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ค่ะ คืนนี้แล้วก็อาหารคืนนี้ของเราก็คือมาม่าเราไปซื้อมาแล้วเพราะว่าเรามาก็คือแบบว่าเรามาถึงอะหกโมงอะ คือร้านสวัสดิการร้านค้าร้านอาหารทุกอย่างปิดหมดแต่ว่าเลยออกไปยังโชคดีนะที่แบบว่ามีร้านค้าของหมู่บ้านอะ
ใช่
ประมาณสองกิโลเว้ยเออเราก็ไปซื้อมาม่าซื้ออะไรมาดีแล้วที่เนี่ยเขามีกาต้มน้ำให้อันใหญ่
อ๋อ
เออโชคดีจ้ะคืนนี้เรารอดแล้วจ้ะ เฮ้ยทุกคนเรามาเดินเล่นด้วย ที่ข้างๆ ที่พักอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดู เซอร์ไพรส์ จริง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเซอร์ไพรส์ ห้า สี่ สาม สอง
ทอมมาถ่ายตรงนี้แล้ว
หนึ่ งว้าว
อาทอมมาตอนไหนอะ
สวยมากหนึ่งสอง สาม ว้าวเฮ้ย ข้างหลังสวยเวอร์ เมื่อกี้เรามาจากหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเราไม่มีอะไรเลย เรามีแต่ความขาวแต่ตรงนี้วิวสวยมาก ยืยซ้ำ เฮ้ยยังสวยเลยว้าว ว้าวข้างหลังโคตรสวยเลย เป็นไงใจฟูใจฟู
ครั้งแรกดีกว่าที่มาแล้วเจอทะเลหมอกอย่างนี้
เออโคตรสวยอะ สวยมาก มันเริ่มไปแล้วเห็นไหม
เออ
ว้าวว้าวฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอให้ได้เจอแบบนี้
พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเคสำหรับวันนี้เราก็เหนื่อยมาก เพราะว่าฝนตกทั้งวัน
เออ
ตกแบบว่าโอ้ยจะหยุดกี่โมงตกอยู่นั่นแหละ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วข้างหลังก็แบบว่า มาเก็บภาพกันดีกว่า
เออใจฟูเห็นแล้วก็แบบว่า
บ๊ายบายหนึ่งรอบ
บ๊ายบาย
ว่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย วู้
ต้องบอกเลยค่ะว่าที่พักของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เป็นบ้านพักหลังละ หนึ่งพัน บาทค่ะ มี สอง ห้องนอนจะบอกว่าคุ้มมากๆกับราคาแบบนี้ค่ะ แล้ววิวบรรยากาศดีมากทุกคนตอนเช้านะฝนก็ยังตกชุ่มฉ่ำคือที่นี่บอกเลยว่าอากาศโคตรดีเลย ใครที่อยากจะตามรอยมาที่อุทยานนี้นะ ก็เข้าไปจองที่พักที่เว็บของอุทยานได้เลยค่ะ แล้วก็มาเที่ยวกันนะ ทริปน่านยังไม่จบ ยังไงก็ฝากคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะคะ